เอาละเอาละ ก็มาพบกับผม คุณคนไทยมาแล้ว อ่ะ วันนี้ผมก็จะมาทำอะไรก็ไม่รู้ ใช่ใช่ใช่ ใช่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  อ่ะดูฟุ้งฟิ้งหน่อย เอาละ ผมจะมีการแบกน้ำหนักนะ ถ้าคอมเมนต์ในคอมเมนต์ไหนเยอะสุดก็นั่นแหละ อยากให้ทำอะไรวาดรูปผู้หญิง ทำ Q&A หรือก็ อะไรก็ตามที่อยากให้ผม อยากให้พวกคุณอยากให้ผมทำอะนะฮ่าๆรวมถึงเพื่อนในแชท ด้วยเลย เดี๋ยวผมพาไปดู นี่ไปตือ นี่ดิก็เพื่อนผมที่ให้กำลังใจ ทุกคนอย่างนี้ เข้าใจบอ นี่ก็เพื่อนผม ได้เพียงโปรดเลยอ่ะ เพื่อนผมเนี่ยเห็นไหมเพื่อนผม เพื่อนทุกคนคือกำลังใจ ไปคุยใช่ไหมเฮ้ ว้าวฟาเตอร์ฟิก อ้าวแม่ศึก เอาล่ะเดี๋ยวทำอะไรก็บอกมานะ เราเป็นผู้หญิงเล่าด้วยรูปผู้หญิง Q&A อะไรก็ตามที่พวกคุณอยากให้ผมทำ ก็บอกมานะ อ่ะตอนนี้ ก็ถึงเวลาแล้ว ลาละทุกคน